ชายไทย channal สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว เรือสี่หัวลากครับลั่นๆเหมือนเดิมนะครับ ผ่านแม่น้ำป่าสักขาขึ้นนะครับ ซึ่งวิ่งทวนน้ำผ่านแม่น้ำลพบุรีกับป่าสักมาประจบกันนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องเป็นสี่หัวลากหรือว่าห้าหัวลากนะครับ เพราะว่าน้ำจะแรงครับ สองแม่น้ำมาประจบกันนะครับ น้ำจะแรงนะครับ นี่ครับ เป็นเรือคลาสสิกสวยๆนะครับ หัวลากทำสวยนะครับ ทางถ้าดูทางหัวเรือโยงนะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ เอ้ยขอโทษครับ ขอทางซ้ายมือจะเป็นน้ำลพบุรีครับ ทางขวามือจะเป็นแม่น้ำป่าสัก ครับ ดูทางหัวเรือครับ ครับ ทางซ้ายเป็นแม่น้ำลพบุรีครับ ทางขวาเป็นแม่น้ำป่าสักครับ เรือโยงต้องวิ่งเข้าไปทางขวานะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ สี่หัวลากเรือยนต์ลั่นๆครับครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านอื่นได้ดูได้ชมด้วยนะครับ เรือลั่นๆครับ ดึงแยกไปทางขวานะครับ แม่น้ำตรงนี้แรงมากนะครับ แม่น้ำสองสายมาชนกันนะครับ เรือลากตรงนี้จะใช้ห้าหัวสี่หัวนะครับ อย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเหนือขึ้นมาอีกถ้าเข้าแม่น้ำป่าสักไปแล้วนี่ใช้สองหัว ที่วิ่งที่รีวิวอยู่ก็มีสองหัวนะครับ หัวเดียวก็วิ่งได้นะครับ ถ้าเรือเบา อันนี้เรือลากจูงสินค้ามาหนักนะครับ ซ้ายเป็นแม่น้ำลพบุรี ขวาเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ เรือจะเข้าไปทางขวานะครับ เข้าโค้งไปทางขวานะครับ นี่ เข้าขวาเรือโยง เรือยนต์เข้าขวาไปสองแล้วครับ แต่มุ่งหน้าไปทางแม่น้ำลพบุรีสองนะครับ ที่ที่เขามุ่งหน้าไปทางโน้นคือว่าสู้กระแสน้ำเส้นโน้นครับ ถ้าไม่สู้จะดันหัวเรือลงมาทางนี้นะครับ ต้องดึงทวนไปทางโน้นก่อนนะครับ สองหัว พอหัวตั้งดีแล้วก็ตลบกลับครับ ตลบขับ ตลบกลับมาทางแม่น้ำป่าสักครับ นี่ครับ ตลบเข้ามาแล้วครับ จะดึงโต่งไปก่อนนะครับ ดึงโต่งไปทางซ้ายเข้าแม่น้ำลพบุรีนะครับ แล้วก็หกกลับ โต่งเพื่อไม่ให้หัว วิ่งมาชนโค้งฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ อ่า อันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาสี่หัว วิ่งเข้าแม่น้ำป่าสักเหมือนเดิมนะครับ ลั่นๆครับ สี่หัวลากครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ สี่หัวลากคัดท้ายหนึ่งลำนะครับ ชายไทย channal มารีวิวเรือสวยๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมกันนะครับ ลงคลิปกันทุกวันครับ วันละคลิปสองคลิปครับ ลงทุกวัน ลงให้ดูให้ชมกันนะครับ พร้อมกับรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มือหน่อยนะครับ ไม่ไหวแล้วครับเขื่อนจะกั้นไม่อยู่แล้ว
น้ำ ก็จะทรงตัวนะครับ แม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสักช่วงนี้มาประจบกันนะครับ แม่น้ำทรงตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าลงไปด้านล่างแล้วไปรวมกันอีกสามเส้นนะครับ แม่น้ำน้อย แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสักครับ รวมข้างล่างแถหน้าวัดชัยมงคลนะครับ ตรงนั้นน้ำจะแรงสามเท่าตัวนะครับ มีน้ำวนด้วยนะครับ เรือวิ่งอันตรายนะครับ ตรงนี้ซ้ายเป็นลพบุรีขวาเป็นป่าสักนะครับ มาประจบกันครับ น้ำแรงสองเท่าตัวครับ แม่น้ำสองเส้นรวมกันนะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับ ช่วยกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ ครับ มาคลิปนี้แต่ยาวสักหน่อยนะครับ เรือวิ่งยาวๆนะครับ ชายไทยชาแนลก็อธิบายให้ฟังว่าตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นลพบุรีนะครับ แม่น้ำลพบุรี ทางขวาคือเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ สองสายมารวมกันนะครับ ใช้เรือโยงสี่หัวลากห้าหัวลากขึ้นไปนะครับ ตรงนี้น้ำแรงนะครับ ชายไทยชาแนลก็จะมารีวิวเรือทุกวันนะครับ สองที่นะครับ เรือเข้าโค้งรีวิวสวยๆที่หนึ่งอีตรงนี้ ตรงนี้คือแม่น้ำสองเส้นรวมกันนะครับ ชายไทยชาแนลก็จะมาถ่ายตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ นี่ครับ คัดท้ายดึงควันดำเลยครับ ต้องดึงไว้ครับ ถ้าท้ายปัดท้ายเป๋ต้องคอยดึงนะครับ ครับ ดึงจนลับตาเลยครับ ฝั่งซ้ายก็มีเรือพ่วงจอดอยู่แนบข้างอยู่นะครับ ครับ นี่ครับ แม่น้ำสองเส้นมาชนกันนะครับ
เริ่มมาขยุกขยุยกันแล้วพี่เปียก
ครับ ชายไทยชาแนลก็สวัสดีก่อนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ